สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ Pethugy วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนับไม่รู้จักกับน้องแมวน่ารักน่ารักกันนะคะ ที่คุณเก๋ฟาร์ม Chatuchak ค่ะ งั้นอย่ารอช้านะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
PETHUGY สัตว์เลี้ยงน่ากอด
นี่นะคะตอนนี้ที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเขาเป็นพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะสกอตติชโฟลด์มีทั้งหูตั้งและหูพับ อันนี้จะเป็นหูพับนะคะ หูน้องจะพับหน้าตาน้องก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ขนนิ่มๆ แล้วก็ถ้าเป็นหูตั้งนะ หูตั้งจะเป็นยังไง หูตั้งจะเป็นแบบนี้ หูตั้งลูกหนู หูตั้งไม่หรอก
ไหนหูตั้งครับดูนะครับ
หูตั้งนะคะ เห็นไหมหูตั้งจะไม่พับ น้องน่ารักเหมือนกัน นี่นะหูตั้งอะดูหูตั้ง ผมหูตั้งไหมครับหนูหูตั้งไหม นี่ แล้วตอนนี้หลับอยู่นะคะ เราจะไปรบกวนน้องนิดนึง สวัสดีลูก อันนี้หูพับ หูพับ ลายน่ารักนะเหมือนในโฆษณาเลยเนาะ
ลายสวย ลายเสือ
นี่ อันนี้จะเป็นหูพับนะคะ หูพับ หูพับ อ่ะเดี๋ยวเราดูหน้าน้อง ดูหน้าหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยหน้าน่ารักมาก อ่ะดูหน้า
ราคาเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
นี่ค่ะ ราคานะคะ เริ่มต้นที่ 8,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็แล้วแต่เกรดเนาะ บางเกรดก็อาจจะ 19,000 20,000 นะคะ แล้วแต่เนาะ ราคาเริ่มต้นที่ 8,000 เท่านั้น ก็บอกเลยว่าน่ารัก ราคามิตรภาพมาก น่ารักมากไปกลับบ้านนะพี่ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกพันหนึ่ง Munchkin Fold นะคะ Munchkin Fold นะจะเป็นแมวพันธุ์ขาสั้นแบบตัวนี้ น้องบอกว่าฉันขาสั้นเหรอ ขาสั้นแต่น่ารักนะครับ ดูขาน้อง สวัสดีครับ
หูพับด้วย
หูพับด้วยนะคะ Munchkin Fold นะดูขา สวัสดี สวัสดีมนุษย์ข้าขอสาบานว่าข้าขอสาบานว่าขาฉันจะสั้น ฉันก็จะน่ารัก เมียวเมียว นี่เนี่ยเดี๋ยวจะ ตึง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 เมียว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 นี่คืออะไร <laughs> นี่นะขาสั้นเห็นไหม เห็นขาน้องไหมทุกคน คือตัวน้องยาวปกติแต่ขาน้องอยู่แค่นี้ ขาน้องอยู่แค่นี้นะคะเดี๋ยว
ต้องลองให้เดินจะได้รู้
อ่ะให้น้องเดิน
ลองเดิน
เดินลูก
ดูง่ายกว่า
เห็นไหมขาน้องสั้น อ่ะเดี๋ยวดูตัวขายาวขาสั้น เรามาเปรียบเทียบกัน 1 2 3เห็นไหม เห็นความแตกต่างของขาไหมน้องที่ขาครึ่งหนึ่งของตัวนี้ ครึ่งหนึ่งจริงๆนะเห็นปะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างเห็นไหมคะ เห็นปะ เห็นเนาะ นี่ตัวไหนดี Scottish Fold หรือ Munchkin Fold นะคะน่ารักเหมือนกันหูพับเหมือนกันเลยนะคะเอาปล่อยพร้อมเดินพร้อมกัน3 2 1เดิน จุ๊บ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 เห็นขาไหม อันนี้ขาปกตินะอันนี้ขาสั้นไอตัวเต้า ก็ตุกลุกเหมือนกระต่ายเลยอ่ะน้องก็เหมือนกระต่ายเลยนะคะนี่เห็นไหมล่ะบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะที่บ้าน อะไรที่ร้านคุณเก๋ฟาร์มนะคะถ้าสนใจก็สามารถมาดูได้นะคะที่ Chatuchak เนาะแล้วก็ถ้ามีสัตว์เลี้ยงแล้วอย่าลืมนึกถึงอะไรคะอย่าลืมนึกถึงอะไรลูกเดี๋ยวถามน้องอย่าลืมนึกถึงอะไรคะลูก Pethugy ค่ะโอ้โหน้องเสียงแหบมาก <laughs> เอาใหม่ถามใหม่ ให้ถึงนึกถึงเลยลูก Pethugy ค่ะโอเคนะคะถ้านึกถึงสัตว์เลี้ยงอย่าลืมนึกถึง Pethugy นะคะแพลตฟอร์มที่รวบรวมความน่ารักของสัตว์เลี้ยงนะคะไว้ที่นี่เลยมีสัตว์ทุกชนิดนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถขายน้องสัตว์เลี้ยงหรือว่าขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ ง่ายแค่นี้นะคะสามารถสมัครได้นะคะที่ www.pethugy.com หรือ QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลย ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกจันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปเล่นกับน้องก่อนนะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ